ณ ปัจจุบันนะครับมีการตรวจคัดกรอง 2 อย่างหลักๆนะครับ 1 ก็คือการคลำต่อมลูกหมากทางรูทวารนะครับเพื่อดูขนาดแล้วก็ดูความแข็งของต่อมลูกหมากว่ามีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือเปล่านะครับกับ 2 ก็คือการตรวจเลือดนะครับเช็คค่า PSA ซึ่ง PSA เนี่ยก็เป็นสารที่ผลิตออกมาจากต่อมลูกหมากนะครับโดยปกติเนี่ยสาร PSA เนี่ยจะอยู่ในน้ำอสุจินะครับซึ่งมีส่วนหนึ่งที่หลุดลอดมาทางกระแสเลือด ซึ่งเราสามารถจะไปตรวจวัดได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีความผิดปกติของตัวต่อมลูกหมากนะครับยกตัวอย่างเช่น มีการอักเสบของต่อมลูกหมาก มีต่อมลูกหมากโตตามอายุ หรือมีมะเร็งต่อมลูกหมากที่ซ่อนอยู่ในตัวผู้ป่วย เราก็สามารถเช็คได้จากเลือดนะครับ โดยตรวจค่า PSA ครับ การคัดกรองเนี่ยตาม standard ณ ปัจจุบันแนะนำให้ผู้ชายทุกท่านที่อายุเกิน 50 ปี ควรจะตรวจค่า PSA แล้วก็การคลำต่อมลูกหมากทุกปีนะครับ ส่วนผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงยกตัวอย่างเช่น มีกรรมพันธุ์นะครับสายตรงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก เช่น คุณพ่อเป็นพี่น้องเป็นนะครับ ก็แนะนำให้ตรวจที่อายุ 45 ปีเป็นต้นไปครับ